นี่ต้มยำกุ้งนะครับ รอกุ้งอบวุ้นเส้น เพราะเดี๋ยวคุณแม่แล้วก็ครอบครัวผมมาพร้อมกันจะได้ทานร้อนๆ ตอนนี้ทำนี่ครับปลาเค็มปลาเค็มเอาไว้ก่อน เพราะว่าบ้านคนจีนอ่ะคนเกิดวันพฤหัสบดี ได้ไพ่สิบดาบ ราชินีไม้เท้าเจ็ดไม้เท้า ราชินีถ้วยสองดาบเห็นไหมบอกแล้วเมื่อคืนเนี่ยกลับดึกดื่นกัน เช้ามาไม่อยากจะไปทำงานกันเลยเนี่ยเห็นไหมสิบดาบวาเลนไทน์เมื่อคืนเนี่ยบางคนก็กลับดึกกลับดึกเห็นไหมบอกรักกันยังไงดูสิเช้ามาแต่ละวันเนี่ยแต่ละใบโอ้โหได้ไพ่แบบไม่อยากไปทำงานกันทั้งนั้นเลย ยังไงวันนี้ก็ต้องบังคับตัวเราเองนะ การงานสิ่งต่างนะครับ ให้ขยันหน่อยขนขวายหน่อยไปสายก็ได้ถูกบ่นถูกว่าอะไรก็ไม่เป็นไรแต่ก็ให้มีความรับผิดชอบแล้วกันเนาะคนเกิดวันพฤหัสยังไงคอมเมนต์มาด้วยนะ ว่าวาเลนไทน์เมื่อคืนน่ะแม่นไหมอาจารย์มงคลทายไปอ่ะนะครับ ก็ในช่วงนี้การเงินการทองแต่ละวันแหม ใช้เงินเยอะกันไปหมดเลย ในช่วงนี้หากันใหม่อ่ะไม่เป็นไรบางคนเมื่อวานนี้ก็นะครับวาเลนไทน์ก็ซื้อของขวัญนะครับบอกรักลงทุนสิ่งต่างๆทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะชนะใจคนรักวันนี้ก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ หากันใหม่ดูสิไม่มีเหรียญเลยนะครับ บางทีก็อ่ะเทกระเป๋าดูเศษตังค์ดูนะครับกดบัตรเครดิตหรือไม่ก็นะครับคุณพ่อคุณแม่ผู้อุปถัมภ์นะครับพูดเพราะๆหน่อยในช่วงนี้นะครับ ยังมีโชคมีลาภนะครับ เกี่ยวข้องกับเอกสารใบบิลใบเสร็จ ค่าน้ำค่าไฟนะครับ ช่วงนี้ใครมานะครับดูไลฟ์สดดู ติ๊กต็อก ของอาจารย์มงคลรีบไปเลย หาบิลค่าน้ำค่าไฟเพราะบอกแล้วว่าจะให้โชคให้ลาภเรื่องของความรักก็บอกรักกันไปแล้วเมื่อคืนนี้นะครับ แล้วใบใครบางคนก็แม่มีน้องวาเลนไทน์แน่ดูสิไพ่แห่งราชินีถ้วยความเป็นแม่ ถ้าใครไม่มีความพร้อมก็ต้องป้องกันตั้งเมื่อคืนเพราะตูเตือนกันหมดแล้วนะครับ ในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าอ่ะความรักคือการให้ความรักคือการเสียสละ เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็ต้องแยกย้ายกันไปทำงาน ความรับผิดชอบหรือหลายๆคู่ วันนี้ไม่ไปแล้ว <laughs> ก็มีนะอ่ะสุขภาพในช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวข้องกับดวงตาสายตานะสองดาบสิบดาบ เพราะฉะนั้นบางคนอาบน้ำอยู่นะครับ แชมพูสบู่เข้าตา เพราะฉะนั้นต้องระวังหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่คนอายุมากก็ต้อจกต้อนะครับเนื้อหรือว่าต้อลมต้องระวัง โดยเฉพาะผู้ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนอายุมากก็ได้ แต่เราใช้นะครับเดี๋ยวนี้ก็มีหมวกหมวกกันน็อกนะครับเต็มใบหรือว่าสวมป้องกันถ้าใครไม่ป้องกันเรามีโอกาสเป็นต้อลมได้นะครับอ่ะให้ไปทำบุญกับคนชรานะครับไว้ก่อนเนาะคนวันพฤหัสนะแต่ละวันเนาะผมทำกับ